เทียบสถิติก่อนชกวันลุมพินี หกสิบสอง ศุกร์ที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ คู่เอกแคสเวท หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์มงคลแก้วสอสมหมายเจอกับ อี ที ทีเด็ดเก้าเก้า คู่นี้เคยเจอกันมาแล้วครับ แล้วก็นี่เป็นรูปร่างที่เคยยืนประกบกันมาในรายการวันลุมพินีครับ คู่นี้ครับ ถ้าเทียบกันอีกหนึ่งทีก็ส่วนสูงอยู่ที่ อี ที ครับ อี ที สูงกว่าสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก มงคลแก้วสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครับ อี ที คนร้อยเอ็ด มงคลแก้วคนมหาสารคามอายุไล่เลียงใกล้เคียงกัน มงคลแก้ว สามสิบ ปี อี ที ยี่สิบเก้า ครับสถิติฟอร์มหลังนะครับมงคลแก้วก็มีชนะคะแนนเด่นเกรียงไกรสิงห์มาวินครับมีแพ้น็อก อี ที ทีเก้าเก้ายกที่สาม แล้วก็แพ้น็อกให้กับช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยยกที่สอง มงคลแก้วชกไว้ล่าสุดก็วันลุมพินี ห้าสิบสาม ครับพูดถึง อี ที กันบ้างนะครับ อี ที ทีเด็ดเก้าเก้า ครับฟอร์มหลังของเขาก็มีชนะน็อกมงคลแก้วด้วยนะครับตอนนั้นชกไว้วันลุมพินี สามสิบเก้า ก็ถือว่านานพอสมควรเลยก่อนหน้านั้นมีแพ้คะแนนแบบไม่เอกฉันท์ครับแพ้คะแนนให้กับก้องธรณีสอสมหมายในศึกวันลุมพินี สิบหก แล้วก็ชนะน็อกอภิวัตรสอสมนึกวันลุมพินี สิบเอ็ดด้วยไฟที่เขาเจอกับทางก้องธรณีสอสมหมายไฟนั้นก็เห็นได้ชัดแล้วครับว่าเรื่องของวงนอกฝีมือหลักเหลี่ยมก็อาจจะไม่ค่อยดีมากนักสักเท่าไหร่นะครับเป็นมวยที่ยังไม่กล้าที่จะออกอาวุธนะเพราะว่าอาจจะเก่งๆกลัวๆกันแหละเพราะว่ารู้อาวุธกันดีครั้งนี้กลับมาเจอกันใหม่ครับนักชกที่เพิ่งเรียกฟอร์มกลับมาได้อย่างมงคลแก้วครับมาหวังจะแก้มือกับ อี ที จะเป็นยังไงถ้าใครที่ชื่นชอบในเรื่องของรูปร่างช่วงชกก็ยังคงจะอยู่ที่ อี ที นั่นแหละครับแต่ว่าหากคิดว่ามงคลแก้วเสริมหมัดมาแล้ววันนี้น่าจะเอาชนะ อี ที ได้นะแต่ว่าต้องชนะด้วยหมัดเลยครับเพราะว่าดูแล้วจังหวะอาวุธวงนอกอะไรต่างๆนานาก็พอๆกันนะครับคู่นี้ผมมองว่ามงคลแก้วไม่ได้เหนือกว่า อี ที มากในเกมวงนอกแต่เกมวงในนั่นคือตัวพิสูจน์ครับว่าใครจะซ้อมหมัดมาดีกว่ากันแม้ว่าทั้งคู่นะครับอาจจะมองว่าเป็นมวยเข่านะครับแต่ว่าเรื่องของการต่อยตัดลำตัวจังหวะใกล้ๆในนวมเล็กนี่มันก็สำคัญพอสมควรนะครับอยู่ที่ว่าใครจะซ้อมตรงนั้นมาดีกว่ากันจริงๆนะครับส่วนเรื่องเข่าเนี่ยผมว่าก็ไล่แขนกันปวดหัวเลยครับคู่นี้อยู่ที่การฟิตซ้อมสภาพร่างกายเลยครับถือว่าได้ลุ้นนะคู่นี้แต่ผมยังชื่นชอบไปที่ อี ที ชอบในความได้เปรียบเรื่องของช่วงชกครับก็เอาความได้เปรียบในช่วงชกของ อี ที นี่ครับมาเป็นตัวค้ำประกันก่อนเดี๋ยวดูรูปร่างอีกทีครับชอบก่อนชกผมชอบ อี ที ทีเด็ดเก้าเก้าครับคู่ต่อมาแคสเวทหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์ดูวินกับซาเวียครับซาเวียกอนซาเลสครับจากทางวินสิตเจนิมซาเวียสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับวินสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดซาเวียอายุยี่สิบสองวินอายุยี่สิบสามถือว่าไล่เลียงใกล้เคียงกันครับคือวินเนี่ยก็ไปต่อยมวยห้ายกนะครับในช่วงที่ผ่านมาก็มีแพ้ให้กับสิงห์สโชคมีชัยแล้วก็แพ้คะแนนเพชรพรัญชัยครับนี่คือฟอร์มนะครับที่เอามาสะสมให้กันดูล่าสุดชกไว้เดือนเมษาที่ผ่านมานี่เองครับสำหรับวินซึ่งจริงๆในวันเขาเคยเจอกับสิงห์ด้วยนะครับส่วนทางซาเวียนะครับซาเวียก็มีแพ้คะแนนก้องชัยนะครับแล้วก็ชนะคะแนนโอมาเอลซาลาบีชนะคะแนนดาบดำปตททองทวีครับไฟที่แกแพ้ก้องชัยก็ถือว่าแพ้ขาดนะครับแพ้ขาดกว่าที่คิดไว้เยอะเลยแล้วก็เป็นการแก้เกมที่ดีของก้องชัยเลยครับตรงนั้นนะครับอาจจะเพิ่มความมั่นใจให้กับทางวินหรือไม่นะเพราะเห็นจุดบอดเห็นจุดอ่อนของทางซาเวียแล้วครับเอาตรงนี้ไปเป็นการแก้ไขก็น่าจะดีแต่ผมคิดว่าไฟนี้ซาเวียน่าจะต้องกลับมาแล้วครับ เสียไม่ได้เหมือนกันครับเพราะไฟที่แล้วถือว่าแบบโอ้โหเสียหายหลายแสนพอสมควรเลยนะครับแน่นอนครับว่าชั้นเชิงจังหวะสาดแข้งวงนอกเป็นรองแต่วงในวันนี้ต้องเดินบุกเดินเบียดแล้วครับใครลุ้นนับน็อกก็ลุ้นไปที่ซาเวียก่อนเลยนะครับต้นๆหนักแรงครับน่าจะได้เบียดเลยแต่ว่าเกมยาวๆเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีนะครับถ้าชอบก่อนวันนี้ชอบไปที่ซาเวียกอนซาเวสครับวันนี้ต้องมาดุมาบุกหนักๆเลยครับคือพูดถึงวินอีกหน่อยนะครับวินเองก็มีฟอร์มในวันเหมือนกันนะครับก็ไปชนะน็อกเมาคลีชอจรบุญนะครับในยกที่สองแล้วก็มีแพ้กับสิงห์โชคมีชัยนี่แหละก็อย่างที่บอกนะก็หลังจากที่ต่อยรายการวันแล้วนะครับในรายการวันลุมพินีห้าสิบเนี่ยแกก็ไปต่อยมวยห้ายกด้วยครับก็มีต่อยช่องเจ็ดต่อยที่ราชดำเนินประมาณนี้ครับคู่ต่อมาคู่ที่สิบครับมวยไทยรุ่นสตรอเวทโชคปรีชา พี เค ครับกลับมาคืนสังเวียนอีกครั้งเจอกับทางพงศิริซูจีบะหมี่เกี๊ยวที่มีรายการต่อเนื่องเลยในช่วงนี้พงศิริสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามโชคปรีชาสูงหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดครับโชคปรีชาอายุสามสิบสองพงศิริอายุยี่สิบหกครับก็พี่เจอน้องครับฟอร์มหลังของโชคปรีชาก็ทำได้ดีเลยครับแม่นกว่าครับก็ชนะซื่อสัตย์ไปแบบสวยงามเลยนะครับก็ได้นับด้วยแล้วครับส่วนพงศิรินะครับพงศิริซูจีบะหมี่เกี๊ยวก็ต่อยในวันน่ะชกไว้ประมาณสักวันลุมพินีสามสิบหกนะครับก็แพ้คะแนนไม่เอกฉันท์อันโตนิโออันเดนะครับมีแพ้คะแนนเพชรหัวหินจิตเมืองนนท์แล้วก็ชนะคะแนนโนริสันซินวาเนาะก็โนริสันภูเก็ตไฟขับมาเลยครับแต่ว่าถ้าแบบเอาด่วนๆเลยเมื่อกี้ที่ผ่านมานะครับไม่นานมานี้แกก็เพิ่งชกในมวยไทยห้ายกครับมีชนะคะแนนศักดิ์เล็กเกียรติทรงฤทธิ์แพ้คะแนนเก่งกล้าจิตเมืองนนท์แล้วก็แพ้คะแนนชันยุทธศักดิ์รุ่งเรืองครับไฟล่าสุดก็ต่อยไว้วันที่สิบเดือนมีนาที่ผ่านมานี่เองครับถ้าเทียบฟอร์มก็ยังไม่หนีกันขนาดนั้นครับแต่ถ้าพูดถึงเรื่องอายุก็คงต้องใช้คำว่าสดเจอเก่าครับวันนี้สดจะเอาเก่าลงหรือเปล่าครับก็ต้องมารอลุ้นรอติดตามกันคู่นี้คุณชอบใครก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันด้วยนะครับต่อมาแคชเวทหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์ก้องกุลาจิตเมืองนนท์ครับอยากจะมาเปิดตัวในรายการวันลุมพินีเจอกับทางมาดสิงห์เขาหลักมวยไทยก้องกุลาฟอร์มหลังดีมากๆนะครับก็เพราะว่าฟอร์มดีเนี่ยนะครับเลยได้เข้ามาสู้ในรายการวันครับก็ให้ลองดูครับหลังสุดในแกชนะไผ่แดงกอการลวกมาครับเดือนมีนา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับก่อนหน้านั้นก็ชนะชาติชนินสยตงปาจีนชนะปตักเอกเทพภาคินชนะดีแม็กหยกขาวแสนชัยมวยไทยยิมส่วนมาดสิงห์ล่าสุดชกไว้ในวันลุมพินีสี่สิบแปดนะครับก็ชนะคะแนนสิบแสนนกเขากมสิบเอ็ดครับก่อนหน้านั้นก็แพ้คะแนนกับแพทริกซานารูปร่างช่วงชกก็อยู่ที่ก้องกุลานะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามครับส่วนมาดสิงห์ก็หนึ่งร้อยหกสิบหกคนหนึ่งอายุสิบแปดครับคนหนึ่งอายุยี่สิบแปดก็ห่างกันสิบปีเลยชอบกระดูกประสบการณ์หรือว่าชอบสดเลยครับคู่นี้ก็ต้องรอลุ้นรอเชียร์กันดูครับมาดสิงห์เองวันนี้ถ้าบุกลุกหนักๆครับก็น่าจะกดรุ่นน้องอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าก้องกุลาช่วงนี้ฮอตเหลือเกินครับจะมาแจ้งเกิดได้หรือไม่ต้องรอติดตามนะครับคู่นี้ต้องดูความหนาด้วยนะครับวันประกบเจอตัวกันจะเป็นยังไงครับเพราะว่ามาดสิงห์เองก็ทำให้เห็นแล้วนะครับอย่างแพทริกซานาเนาะตอนแรกก็มาดสิงห์เนี่ยโดนไปก่อนนะโดนไปก่อนก็ทำให้เห็นว่าเฮ้ยรอดหรือเปล่านะแพ้น็อกหรือเปล่าแต่สุดท้ายเขาก็กลับมาแพ้คะแนนต้องใช้คำว่าเกือบแพ้น็อกแต่กลับมาแพ้คะแนนได้อ่าตรงนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ให้พูดถึงเหมือนกันเพราะว่าเขาก็ถึกใช้ได้นะสำหรับมาดสิงห์ก้องกุลาจะเอาลูกไหนมาปราบรุ่นพี่ก็ต้องมารอลุ้นกันครับแต่ว่าถ้าให้ชอบก่อนชกเลยผมยังชอบไปที่มาดสิงห์เขาหลักมวยไทยครับแม้ว่าจะเตี้ยสั้นอยู่แต่ว่าถ้าหากเสริมลูกต่อยตัดลำตัวมาในนวมเล็กผมว่าอาจจะทุบถึงนอกเลยนะครับส่วนก้องกุลา วันนี้ครับต้องรวดเร็วจริงๆต้องออกหนักๆจริงๆครับถึงจะเอาตัวรอดได้ครับมาลองดูน้องอายุสิบแปดปีในรายการวันลุมพินีครับก็เอาใจช่วยนักมวยทั้งคู่ด้วยนะครับเดี๋ยวพูดถึงคู่เอกภาคอินเตอร์ไว้หน่อยแล้วกันครับมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทครับเฟอร์กันคาราแบกครับเจอกับทางมาฟอนเบกคาโครอฟครับมาฟอนเบกอายุประมาณสัก สามสี่ สามห้า ได้เลยครับจากที่ผมไปไล่สืบมาก็มีฟอร์มใน YouTube ให้ดูนะครับเขาต่อยในรายการอื่นๆของต่างประเทศเนาะแต่ว่าต่อยนวมเล็กผมยังไม่เห็นนะครับสไตล์การชกก็จะเป็นเขาบอกว่าเป็นคิกบ็อกซิ่งก็ได้เป็นมวยไทยก็ได้นะครับแต่ผมมองแล้วมันก็ยังไม่คล้ายมวยไทยเท่าไหร่จังหวะต่อยหมัดก็โอเคนะครับจังหวะเตะขาก็มีเตะเป็นนะครับต้องใช้คำว่าเตะเป็นส่วนเฟอร์กันเองก็เป็นมวยที่กำลังพุ่งแรงเลยในช่วงนี้ครับนักชกวัย ยี่สิบห้า ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ ครับช่วงชกอะไรทุกอย่างน่าจะอยู่ที่เฟอร์กันนั่นแหละครับก็ยังชื่นชอบไปที่เฟอร์กันอยู่ดูฟอร์มหลังเฟอร์กันซะหน่อยครับในรายการวันเฟอร์กันก็ชนะ ที เค โอ ฮิโรยุกิฮิฮาราครับชนะ ที เค โอ ลอเรนโซดิวารานะครับก่อนหน้านั้นก็มีแพ้คะแนนกับโมฮัมหมัดโบตาซาแพ้ ที เค โอ นิโคคาริโลครับถ้าชกกับนักมวยไทยก็มีชนะ ที เค โอ รีโวสอสมหมายครับไม่นานเลยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมวยสร้างนะที่กำลังปั้นกันอยู่นะตอนนี้ก็คือเฟอร์กันคาราแบกเจอกับนักชกรุ่นพี่ครับก็ต้องมาดูครับก็ชอบไปที่สภาพร่างกายครับคนนี้ยังชอบเฟอร์กันคาราแบกอยู่นะครับมีมวยไทยแคชเวทหนึ่งร้อยสิบปอนด์ครับน้องแอมแฟร์เทคเจอกับทางจีเซงฟิปิโลครับคู่นี้ก็จีเซงผมไม่รู้จักเลยนะครับไม่รู้จักเลยนะครับส่วนน้องแอมเองก็ชนะรวดมาสี่ไฟต์แล้วครับก็ต้องมารอลุ้นไฟต์ต่อไปครับจะเก็บชัยไฟต์ที่ห้าได้หรือไม่ครับนักชกวัย ยี่สิบเก้า ปีเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เซนติเมตรครับมีไทยเจอไทยครับรุ่นอะตอมเวทชบาแก้วสอแก่นจันชัยเจอกับทางลูกน้ำกอกลมเกลียวครับชบาแก้วอายุ สิบแปด ปีสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับเคยมาต่อยในรายการวันลุมพินีแล้วก็ชนะคะแนนเอกฉันท์ครับชนะรีเบคก้าวัตฟอร์ดส่วนลูกน้ำกอกลมเกลียวครับนักชกวัย ยี่สิบแปด ปีเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตรถ้าฟอร์มที่มีให้เห็นกันใน YouTube ก็ชนะคะแนนเสน่ห์จันทร์สจตงปราจีนครับถ้าในสายลุมพินีก็มีในรายการลุมพินีเวิลด์แชมเปี้ยนซูเปอร์แชมป์นะครับก็แพ้ให้กับเมรีคงสิทธาไปแล้วก็ก่อนหน้านั้นนะครับก็ชกรายการนี้เหมือนกันก็ชนะคะแนนซูมินครับประมาณสักปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็ช่วงปลายปีครับมีแคทเวทหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์เว่ยซื่อคินเจอกับทางริอามุมัตสึโมโตะเว่ยซื่อคินหลายคนก็น่าจะได้เห็นฟอร์มนะครับเพราะว่าต่อยในรายการวันมานานเลยตั้งแต่วันฮีโร่เลยนะครับล่าสุดแกเพิ่งชนะคะแนนเอกฉันท์ครับชนะเพชรชัดชัยไฟจีมวยไทยนะครับในศึกวันลุมพินี สามสิบสี่ ที่รถถังเจอกับซุปเปอร์เล็กครับนี่คือเว่ยซื่อคินซื่อคินก็รูปร่างดีนะครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า อายุ ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้นเจอกับทางริอามุมัตสึโมโตะครับเดี๋ยวต้องรอดูครับว่าเจอกันแล้วจะเป็นยังไงประกบตัวเป็นยังไงครับมีคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทครับเทมิลันเบกมูซาเอฟเจอกับทางฮารุโตะยาชูโมโตะครับก็ใช้คำว่าเปิดบ้านต้อนรับนักชกญี่ปุ่นอีกแล้วครับสำหรับนักชกจากซาตูทีมนะครับเด็กซาตูทั้งนั้นเทมิลันเนี่ยสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ครับคนรัสเซียอายุ ยี่สิบหก ปีฟอร์มหลังล่าสุดชกไว้ในวันลุมพินี ห้าสิบเอ็ด ครับแกชนะคะแนนเอกฉันท์ชนะมาซาฮิโตะโอกุยาม่าครับก่อนหน้านั้นก็แพ้น็อกให้กับโจฮันกาซาลีในวันลุมพินี สามสิบหก ครับย้อนกลับไปอีกก็ชนะ ที เค โอ หลวงทานฟุกนะครับในวันลุมพินีสิบหกครับถ้าไฟที่เจอกับนักชกไทยก็เป็นเด็ดดวงเล็กทีเด็ดเก้าเก้าแล้วครับแกแพ้คะแนนให้กับเด็ดดวงเล็กทีเด็ดเก้าเก้าด้วยสำหรับเทมิลันเบกมูซาเอฟครับมีนักชกรูปร่างดีต่อยแคชเวทหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ครับเฟมานโซฟาการีเจอกับทางนักชกญี่ปุ่นยูกิโมริโอกะครับเฟมานโซฟาการีก็อายุยี่สิบเจ็ดปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกครับฟอร์มหลังของเขาก็ชนะคะแนนเพชรน้ำโขงมงคลเพชรครับถ้าก่อนหน้านั้นก็แพ้น็อกให้กับอาลีฟสอเดชพันธ์ส่วน เอ็ม เอ็ม เอ สองคู่นะครับคู่รุ่นไลท์เวทเนี่ยเป็นมาเทนอุสเปเรล่าเจอกับทางเอฟเจนนี่โมโรซอฟมาเทนอูสสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามนะครับนักชกวัยยี่สิบเจ็ดปีจากบราซิลสองฟอร์มหลังก็ชนะรวดครับมีชนะ submission แล้วก็ชนะ ที เค โอ ไฟล่าสุดแกชนะ submission คาซานคาลีเอฟใน ONE ลุมพินีห้าสิบห้าครับส่วนเอฟเจนี่ก็น่าจะเป็นการเปิดตัวของเขาในรายการ ONE ครับรัสเซียเจอกับบราซิลกับปฏิวุฒิบราซิลเอฟเจนี่รัสเซียครับส่วนคู่เปิดหัวก็เป็น เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นแบนตัมเวทนะครับบาโตเซียแบทไซฮานเจอกับทางฟาบิโอฮารันดาครับก็เรารอดูรอชมกันนะครับแฟนมวยครับนี่คือสถิติข้อมูลที่นำมาฝากกันเท่าที่จะหาได้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ